สวัสดีครับ ในคลิปที่ สามสิบห้าเนี่ยฮะจะชวนเพื่อนๆมาพูดคุยกันถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดนะฮะว่ามันมีพื้นฐานการทำงานยังไงนะฮะแล้วเราจะเอาไปใช้ยังไงให้เกิด ความเป็นจริงได้และเกิดประสิทธิภาพนะครับผมเบื้องต้นเนี่ยอยากจะชวนคุยกันในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก่อน ถ้าเราพูดถึงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะนึกถึง วิชาฟิสิกส์วิชาเคมีนะฮะวิชาฟิสิกส์ก็จะมีสูตรต่างๆในการคำนวณเช่นถ้าเกิดว่าเราเอามือไปผลักหินนะฮะด้วยแรงขนาดนี้หินก็จะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่านี้ถ้าหินมีน้ำหนักแบบนี้นะฮะก็จะมีสูตรการคำนวณนะฮะในการคำนวณแบบนี้ในเรื่องของ action เท่ากับ reaction เอ่อ F เท่ากับ เอ็ม เอ ต่างๆนะฮะหรือการเคลื่อนที่ของวัตถุนะการเคลื่อนที่ของวัตถุเช่นเราถือหินไว้ก้อนหนึ่งในความสูงระดับหนึ่งแล้วเราปล่อยหินหินก็จะถูกโลกดึงดูดลงไปจนตกถึงพื้นนะฮะระยะความสูงเท่านี้จะตกด้วยความเร็วเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่หินถึงจะตกถึงพื้น ทุกอย่างที่อยู่ในในโลกเนี่ยวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณได้หมดนะฮะและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานในการเอาไปคำนวณการก่อสร้างอาคารนะฮะว่าเสาเข็มขนาดนี้รับน้ำหนักได้ขนาดนี้นะต้องตอกเสาเข็มลึกเท่าไหนหรือว่ารถเนี่ย วิ่งด้วยความเร็วเท่านี้ใช้เชื้อเพลิงเท่านี้นะฮะแล้วคำนวณออกมาแล้วรถจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ถ้ามี เครื่องเครื่องยนต์ขับเคลื่อนได้แบบนี้พวกนี้เป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ มนุษย์เราก็พัฒนากันมาเป็นระยะเวลายาวนาน นะฮะทุกอย่างจะสามารถคำนวณได้นะฮะวิทยาศาสตร์ยังบอกอีกนะฮะว่า ในวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยถ้าเราเอามาย่อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลืออนุภาคที่เล็กที่สุดนะฮะอนุภาคนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเรียกว่าอะตอม นะฮะ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยังไปพิสูจน์กันอีกนะฮะว่าและในอะตอมเนี่ยก็ประกอบไปด้วย โปรตอน นิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนแปลว่าอะไรฮะแปลว่าวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆเนี่ยนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆเนี่ยก็สามารถค้นพบได้อีกว่าในอะตอมอ่ะไม่ใช่อนุภาคที่เล็กที่สุดจากที่เคยเข้าใจแล้วนะจากที่เราเคยเข้าใจกันมาว่าถ้าเราย่อยสลายวัตถุลงไปจนเหลืออนุภาคที่เล็กที่สุดเราเรียกว่าอะตอม แต่ไปค้นพบอีกว่าในอะตอมเนี่ยมีโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ตรงกลางยึดติดกันอยู่นะฮะ แล้วก็มีอิเล็กตรอน วิ่งอยู่รอบๆโปรตอนกับนิวตรอน นะฮะซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับสายหมอกวนอยู่รอบๆโปรตอนกับอิเล็กตรอน นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆมาอีกนะฮะเราไปค้นพบอีกนะฮะว่ายังมีอนุภาคที่เป็นควาร์กนะฮะ สั่นสะเทือนอยู่ภายในอนุภาคเหล่านี้อีกทีหนึ่ง นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไม่พูดถึงเอ่อเอ่อลึกลงไปกว่านี้ละเพราะเดี๋ยวมันจะฟังดูยากไปนิดนึงเอาเป็นว่าเราประกอบไปด้วยไอ้ตรงกลางเนี่ยเราที่เราเรียกมันว่าโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยรวมกันเนี่ยเราเรียกมันว่านิวเคลียส แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆทีนี้วิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆเนี่ยเขาค้นพบมาว่าการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเหล่านี้ มันไม่ได้เคลื่อนที่ตามทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์เคยค้นพบขึ้นมา มันกลับมีการเคลื่อนที่ที่แปลกประหลาดออกไปนะฮะสิ่งเนี้ยเราเรียกรุ่นหลังๆเนี่ยเราเรียกว่าฟิสิกส์ควอนตัม อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องควอนตัมเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยละนะครับผมเอ่อถ้าจะลงรายละเอียดตรงนี้เองลึกๆในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยใน YouTube ก็จะมีหลายๆท่านที่มาอธิบายในถึงทฤษฎีตรงนี้แบบละเอียดนะฮะเอ่อก็จะลงไปถึงอนุภาคของแสงนะฮะแสงเป็นเอ่อเป็นอนุภาคหรือเป็นคลื่นนะฮะและคลื่นเคลื่อนที่ยังไงพิสูจน์กันยังไงนะครับผมเรากลับมาที่ไอ้เจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้ก่อน นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีความประหลาดมากมันไม่ได้อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์หรืออะไรเลยอย่างกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์เนี่ยวัตถุจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ย เราก็จะทราบนะว่าเคลื่อนที่ไปด้วยแรงอะไรและย้ายไปด้วยความเร็วเท่าไหร่จะไปถึงที่หมาย แต่ปรากฏว่าความแปลกประหลาดที่ค้นพบหรือนักวิทยาศาสตร์ค้นพบในเจ้าอะตอมเนี่ย อิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส มันมีการเคลื่อนที่ตามจุด ที่เราไปมองเป็นภาษาง่ายๆเลยนะฮะหรือเช่น อิเล็กตรอนสมมุติมีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่รอบๆโปรตอนกับ นิวตรอนเนี่ยตรงกลางที่เราเรียกว่านิวเคลียสเนี่ย วิ่งอยู่รอบๆสัก สักร้อยอนุภาค ไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันถ้าเราไม่ไปมองไม่อะไรมันก็เคลื่อนที่ของมันไปแต่ถ้าเราเริ่มโฟกัสแล้วไปมอง ว่าไปมองอยู่ที่ด้านซ้ายแปลว่าอะไรแปลว่าเราเอา จิตใจของเราเนี่ยไปสังเกตหรือไปมองหรือไปโฟกัสอยู่ที่ด้านซ้ายเชื่อไหมฮะอิเล็กตรอนเนี่ยจะย้ายไปอยู่ออกันอยู่ที่ด้านซ้าย แล้วถ้าเราย้ายการมองหรือการโฟกัสไปที่ด้านขวา ไอ้เจ้าอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ด้านขวา แล้วการเคลื่อนที่ของมันไม่ได้เคลื่อนที่แบบวัตถุนะฮะ มันหายตัวได้ มันวาร์ปจากซ้ายแล้วก็ไปปรากฏอยู่ที่ด้านขวาตามจุดที่เราสังเกตเลย แปลกประหลาดไหมฮะเนี่ยฮะคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ เก่งมากเลยนะฮะถึงถึงที่เราสามารถไปศึกษาไอ้เรื่องที่มัน สายตามนุษย์เราไม่สามารถมองเห็นได้ นะฮะทีนี้ แปลว่าอะไรแปลว่าอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ตามจุดที่เราไปสังเกต ถ้าเราสังเกตด้านล่าง อิเล็กตรอนก็จะไปปรากฏอยู่ที่ด้านล่างแบบวาร์ปไป นะฮะแปลว่าอิเล็กตรอนมันหายตัวได้ นะฮะ แล้วมันก็เคลื่อนที่ไปตามจุดที่เรามองอันนี้คือพื้นฐานก่อน พื้นฐานก่อนก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นนะฮะเพราะว่าเอ่อ ตรงนี้เองเนี่ย มันจะเป็นตัว พื้นฐานของการเข้าใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูดว่าถ้าเราคิดสิ่งใดหรือเรามองไปถึงไหนหรือเราโฟกัสไปที่จุดไหน อิเล็กตรอนจะไปปรากฏตรงจุดนั้นแล้วภายในอะตอมเนี่ย มันก็ประกอบไปด้วยความว่างเปล่า ซะเยอะ นะฮะความว่างเปล่าก็เพราะภายในอิเล็กตรอนหรือในโปรตอนเนี่ยมันก็มีอนุภาคที่เล็กอีกและอนุภาคที่เล็กที่เราเรียกว่าควาร์กเนี่ยมันก็มีลักษณะคล้ายๆกับไอ้เจ้า อนุภาคที่เล็กที่สุดในจักรวาลที่เราเรียกว่าสตริงนะแล้วภายในนั้นมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่แรงสั่นสะเทือนเล็กๆแปลว่าอะไรครับแปลว่าณจุดที่เล็กที่สุดเท่าที่มนุษย์จะค้นพบได้เนี่ย มันประกอบไปด้วยความว่างเปล่า แล้วเป็นแค่แรงสั่นสะเทือน นะฮะกลับมาที่พวกเราเนี่ยแล้วร่างกายของเราเนี่ยถ้ามันถ้ามันว่างเปล่าแล้วมันเป็นร่างกายของเราได้ไงก็แปลว่าแรงสั่นสะเทือนที่มันเยอะๆๆๆๆแล้วมันหนาแน่นมากพอเนี่ยมันจึงเกิดเป็นร่างกายมนุษย์ได้เกิดเป็นวัตถุสิ่งของที่เราจับต้องได้ บนมิติที่สาม นะฮะแปลว่าอะไรแปลว่ามิติที่สี่เนี่ยความหนาแน่นเขาไม่เยอะนะฮะมันก็จะกลายเป็นจิตวิญญาณนะฮะมิติที่ห้าความหนาแน่นก็ไม่มีอีกก็จะเป็นแค่ความรู้สึกความรู้สึกของการรักไร้เงื่อนไขตามที่เราพูดกันเราจะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดกันถึงเรื่องของมิติต่างๆและสภาวะของมิติต่างๆนะฮะในคลิปแรกเนี่ยผมเอ่ออยากจะสต็อปเอาไว้แค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันคลิปที่สองเราทำความเข้าใจก่อนว่า ในอนุภาคที่เล็กที่สุดเนี่ยภายในมันไม่มีอะไรเลยมันว่างเปล่า มันว่างเปล่ามันเป็นแค่แรงสั่นสะเทือนแล้วมันประกอบกันร่างกันขึ้นมาแล้วการปรากฏตัวของการ อิเล็กตรอนที่วนอยู่รอบๆนิวเคลียสเนี่ย มันเคลื่อนที่ตามจุดที่เราสังเกต นะฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่กฎแรงดึงดูดในคลิปต่อไปว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเราโฟกัส จุดไหนอิเล็กตรอนจะไปปรากฏอยู่จุดนั้นนี่คือการทำงานของอนุภาคที่เล็กที่สุดเท่าที่มนุษย์จะค้นพบณวันปัจจุบันนี้แล้วเดี๋ยวพบกันต่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดในตอนที่สองด้วยกันครับครับในคลิปนี้สวัสดีครับ